สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Infinity Isle นะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณ Super Power นะฮะ เล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีน้ำเงินนะครับผมอยู่ฝั่งขวานะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผมคุณ อะไรเนี่ยโลยาวอตลี่นะฮะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ น่าจะนี่แหละโลยาวอตลี่โลยาวอตลี่ลินั่นแหละนะฮะ อ่ะเป็นโซเวียตสีเหลืองนะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ก็มีมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะ พยายามปิดบ้านดีแล้วนะแต่ว่า มอไซค์บางคันนี่เสียงเครื่องเขาก็แรงดีจริงๆนะ <laughs> อ่ะ มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ วิศวกรการรบยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วนะส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงครับเจอหมีนะฮะ ต้องสร้างทหารออกมาช่วยเคลียร์นะเอามายิงเอามาเหยียบเอา nano core ไปเหยียบได้ไหมครับเวฟหลบได้โอ้โหจุกหลบได้ดีมากเลยนะ Engineer ต้องมาแล้วจังหวะนี้ Engineer ออกมาได้อยู่นะเรียบร้อยครับผมตาม timing เป๊ะนะฮะ เข้าไปแล้วนะ timing ที่ว่านี้ก็คือ timing ที่ปลอดภัยนะถึงจะสร้างตัว Engineer ออกมาได้นะ เมื่อกี้มันยังไม่ปลอดภัยนะเพราะว่ามีหมีรอตบอยู่นะครับ แล้วลิ้นพันกันอีกแล้วขออภัยนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับสร้างหุ่นยนต์แมลงปอไป scout นะ Burst Drone นะ มาอยู่บนโรงทหารอย่างนี้เลยนะครับจริงๆนี่คนที่จะไปเกาะที่รถเก็บแร่นะจะทำให้เขาเก็บแร่ได้ช้าลงนะเนี่ย แต่ตอนนี้ฝั่งสีเหลืองก็ ขยายฐานลงมานะจุดนี้นะครับผมเปิดโรง ไฟฟ้าเครื่องปฏิกรณ์นั่นแหละแล้วก็เครื่องปฏิกรณ์พิเศษออกมานะแล้วก็ต่อมาเรื่อยๆเพื่อที่จะขยายฐานจุดนี้นะฮะ ตรงนี้ Seeker มาแล้วนะครับว่ายังไงฮะฝั่งสีน้ำเงิน มี Tank Buster อยู่นะครับยิงอัดเข้าไปแล้วยังไงครับ Seeker เข้าประชิดแล้วโอ้โหต้องใช้ Burst Drone ระเบิดช่วยเนี่ยเอาแล้วจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินคุณวางป้อมด้วยนะฮะ ฐานป้องกัน VX เป็นสิ่งก่อสร้างที่จริงๆมันก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้อ้าว Seeker เข้าไปในบ้านแล้วนะเดี๋ยวมันก็จะโดดเข้าไปยิงรถเก็บแร่นะครับจังหวะนี้ อย่างนี้นะครับนี่มาแล้วนะวิธี harass รถเก็บแร่ของฝั่งโซเวียตนะฮะเอา Seeker โดดเข้ามานะครับ โอ้แล้วจังหวะเมื่อกี้นี่คือจังหวะนรกมากเลย ฝั่งสีน้ำเงินเพิ่งจะไปเก็บแร่มาได้นะแล้วโดน Seeker ขวางทางอยู่นะครับเข้าไปส่งแร่ไม่ได้นะ ต้องสลับไปใช้ ปืนกลนะฮะนี่ยิงต่อสู้อย่างนี้เลยนะสุดท้าย Seeker แตกเอาแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับจังหวะนี้ยังไงครับเจอเทงุยิงนะโดดเข้าไปไหมเข้ามาอีกแล้วนะอ้าวแล้วโชคดีจังหวะนี้ส่งแร่ได้ทันนะ แต่เลือดแดงแล้วนะครับโอ้โห speed ลดลงนะเนี่ยต้องสร้างโรงรถมาซ่อมนะแล้วโรงรถมาสร้างอยู่นี่เอาเจอแมงมุมด้วยนะจังหวะนี้ โอ้โหดูทรงแล้วนี่ทั้งสองท่านนี้ก็ถือว่าเป็นการเป็นงานดีอยู่นะเนี่ย อันนี้อะไรนี่ Tank Buster เข้ามาโดน Seeker เก็บงานหรือเปล่าฮะน่าจะเป็นหมีมากกว่านะตบจนได้ยศหนึ่งบ้างนะ จังหวะนี้แมงมุมไม่รอดนะฮะ ไปแล้วส่วนรถเก็บแร่ก็ยังรอดอยู่นะครับแต่คันนี้นี่สิ เลือดแดงแล้วนะฮะเลือดท่วมเลยนะ ไม่ใช่เลือดท่วมไฟท่วมพูดผิดนะฮะ <laughs> ไม่ได้สิครับจังหวะนี้โอ้โห คนต่อสู้อากาศยานจริงๆต้องสลับไปใช้ระเบิดนะระเบิดมือไอ้ระเบิดแม่เหล็ก แล้วก็ไม่พังแล้วก็ตายไปนะฮะแต่ว่ารถเก็บแร่จังหวะนี้เปิดเกราะนะฮะรถเก็บแร่ของฝั่งโซเวียตในเกมภาค3นี้จะไม่มีป้อมปืนนะ จะไม่เหมือนภาค2นะที่มีป้อมปืนกลไว้ยิง คุ้มกันตัวเองนะ แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับเทงุมาแล้วมีบูฟร็อกด้วยนะบูฟร็อกตามมาเลยนะจังหวะนี้เทงุหนี <coughs> หนีลงน้ำนะฮะ แปลงร่างบินขึ้นฟ้า จังหวะนี้โรงเก็บแร่ยังไม่มานะฮะฝั่งสีน้ำเงินว่าไงฮะ บินออกมานะจุดนี้ แต่ก็น่าจะบินกลับบ้านแหละดูทรงแล้วมีเข้ามาอีกหนึ่งลำนะฮะ ตรงนี้อ้าวมีการวาง sentry กันไว้ด้วยนะฮะป้อมปืนคุ้มกันนะสม แปลงแบบแปลเขาเรียกว่าอะไรนะ แปลแบบตรงตัวดีนะฮะ sentry นี่แปลว่า ผู้ป้องกันผู้พิทักษ์อะไรประมาณนี้นะ sentry system ระบบป้องกันอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่า sentry gun ของเกมภาค2เนี่ยมันจะเป็นป้อมปืนอัตโนมัตินะฮะแต่ว่าอันนี้นี่คือควบคุมด้วยคน <laughs> กระดกวอดก้าแบบชิวๆเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะจังหวะนี้ยังไงครับเทงู drop ลงมาจะยิงรถเก็บแร่นะแต่โดน stun ไปก่อนนะครับจังหวะนี้เอามีเทงูเข้ามาอีกลำหนึ่งนะฮะไม่ใช่เทงูนะครับคราวนี้เป็น VX เลยนะครับผมโอ้โหยิง Bullfrog แตกไปแล้วเรียบร้อย จังหวะนี้เทงูไม่รอดแล้วนะฮะบึม เรียบร้อยแล้วว่าไงครับ VX เจอ Hammer นะครับไล่ยิงอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โหบึมไปแล้วนะฮะ หนีไม่ทันนะฮะต่อไป VX ยังไงครับยิงโรงรถนะครับยังไงก็ต้องยิงอยู่แล้วนะฮะ ไม่ยิงไม่ได้นะครับแล้วตรงนี้ VX อะไรนะ Bullfrog ออกมาเอาพังไปแล้วเรียบร้อย ฝั่งสีน้ำเงินดึง VX กลับบ้านหนึ่งลำโอ้โห แล้วจังหวะนี้ว่าไงครับฝั่งสีเหลืองสร้าง unit ออกมาไม่น่าจะทันนะฮะตังบนนะครับผมอุ้ยทันไหมอุ้ยทันอยู่นะฮะ เป็น Bullfrog ออกมานะครับผมโรงรถยังไม่แตกนะฮะโอ้โหแล้วมี Flak Trooper ช่วยยิงด้วยนะฮะ จังหวะนี้ เสียดายจังหวะมากเลยจริงๆถ้าหากว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่เอา VX มา จอดอยู่เหนือ โรงรถพอดีเนี่ยแล้วมันหล่นลงมาตุ้มนี่คือโรงรถแตกเลยนะฮะดูจากพลังชีวิตที่เหลือเมื่อกี้นะฮะ ไม่รอดเลยนะ แล้วตรงนี้ว่าไงฮะเปิดสนามบินมานะครับฝั่งสีเหลืองนะฮะ สนามบินมาตรงนี้แล้วโรงเก็บแร่ก็น่าจะสร้างตรงนี้ได้พอดีแหละนะฮะ ส่วนตรงนี้ว่ายังไงครับ เทงูเอาบึ้มไปแล้วนะเจออะไรครับทำไมบึ้ม อ๋อทหาร โอเคยังไงก็ตามนะตอนนี้VX สภาพใหม่เอี่ยม2ลำตรงนี้ แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินโอ้ท่าเรือจักรวรรดิ มาแล้วนะจะเล่นทับน้ำแล้วนะฮะ แล้วก็ยังไม่สร้างอะไรออกมานะจริงๆนี่ยาริต้องมาได้แล้วนะฮะจังหวะนี้เอายังไงครับปืนคุ้มกันขายทิ้งได้ทหารเกณฑ์ออกมา1คนฮะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ย้ายไปยิงลง ปั้นจันขุดเจาะน้ำมันนะฮะแล้วก็เจอเดินทุยแล้วก็เจอบูฟร็อกไล่ออกไปนะฮะลิ้นผัดกันด้วยนะเมื่อกี้ขออภัยนะท่านผู้ชม <coughs> แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยเทงู drop ลงมายิงรถเก็บแร่อีกแล้วนะฝั่งสีเหลืองดึงรถเก็บแร่หนีนะเปิดเกราะด้วยนะครับแล้วก็มีแมงมุมกับ ไรนาซิเกิลแล้วก็แฮมเมอร์เข้ามายิงช่วยนะแล้วฝั่งสีเหลืองก็จะไม่ได้บุกสักทีนะเพราะว่าต้องป้องกันบ้านอยู่อย่างนี้นะ เทงูเข้ามายังไงครับบินเลี้ยวหลบมานะจุดนี้นะจังหวะนี้ VX ก็แอบมาต่อ บ่อน้ำมันอีกแล้วนะ <coughs> ขออภัยนะช่วงนี้ จังหวะนี้โอ้โหชิโนบิจะเข้าไปแฝงตัวในโรงเก็บแร่ได้ในที่สุดนะฮะไม่ทันนะครับผมโอ้โห unit ที่นานๆทีจะได้เห็นนะ ชิโนบินะครับ ชิโนบิมันก็คือ spy ของฝั่งญี่ปุ่นนั่นแหละฮะแต่ว่าเป็น spy ที่ปลอมตัวไม่ได้แล้วก็สามารถ ฆ่าทหารราบได้แค่นั้นเองนะโยนดาวกระจายแล้วก็ใช้ดาบฟันนะ แล้วเมื่อกี้นี่เรียกได้ว่าเข้าโรงเก็บแร่ไปแล้วแล้วฝั่งสีเหลืองไม่ครับตังหมดเลยนะ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าในเกมภาค3นี้มันจะจำกัดอยู่ที่ 5,000 หรือ 6,000 นี่แหละจำนวนเงินที่สามารถขโมยได้นะมันจะไม่เหมือนกับเกมภาค2นะที่ ฝั่งที่ถูกขโมยเงินนี่มีเงินเท่าไหร่ก็คือเสียไปหมดเลยนะมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ เกมนี้มันจำกัดนะแต่ว่าถ้ามีไม่ถึงก็เสียหมดอยู่ดีนะหมายถึงภาค3นะ <laughs> ตรงนี้บ่อน้ำมันยังไม่พังอีกนะครับเอาให้พังสิครับฝั่งสีเหลืองคุณไปไหนเนี่ยต้องมาสกัดตรงนี้อีกนะ มาอีกแล้วนะฮะ VX ยิงเข้าไปที่ โรงรถแล้วตรงนี้ไงครับTwin Blade เข้ามาโอ้โหยากแล้วโรงรถยังไม่แตกเลยครับเอาให้แตกนะฮะ นั่นแหละครับบึ้มไปแล้วนะแล้ว Battle Lab กำลังมาด้วยนะจังหวะนี้ Battle Lab มาแต่ไม่มีโรงรถนะยากแล้วเอ้า VX ร่วงบึ้มเรียบร้อยครับผมหนีไม่ทันนะฮะลำนี้ แล้วท่าเรือเนี่ยคุณสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับ ฮะฝั่งสีน้ำเงิน เขาชื่ออะไรนะฝั่งสีน้ำเงิน Super Power นะ สงสัยเกมนี้น่าจะเล่นกันแบบชิวๆนะ มีท่าเรือแต่ยังไม่สร้างเรือออกมาสักลำนะ <coughs> โรงไฟฟ้าเพิ่มเติมแล้วตรงนี้ก็มีการหมุนด้วยนะเนี่ยหมุนก่อนวางด้วยนะโรงไฟฟ้า3หลังนี้นะ ตรงนี้ยังไงฝั่งสีเหลืองบุกเข้ามาแล้วนะครับ Twin Blade 1 2 3 4 ลำนะที่เห็นด้วยตานะครับยิงรถกับแร่บึ้มไปแล้วนะแล้วก็มี Hammer นะครับอู้แล้วฝั่งสีน้ำเงินสร้าง mainframe เทคโนโลยีนาโน Battle Lab นั่นเองนะ Battle Lab ของฝั่งญี่ปุ่นนะมาแล้วนะครับจะเปิด Tech Tier 3แล้วนะฮะ จังหวะนี้ VX ไล่ตัวTwin Blade ออกไปได้ก่อนนะจังหวะนี้ยังไงครับโรงฝึกกับโรงเก็บแร่โอ้โหต้องขายทิ้งแล้วฝั่งสีน้ำเงินหรือว่าจะปล่อยไว้ก็ได้นะฮะซื้อเวลานะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องซื้อนะครับเวลาส่งเทงูขึ้นมาเจอ Hammer ยิงนะ รถถังสึนามิต้องมาแล้วจังหวะนี้แต่เขาคงไม่เล่นหรอกฮะสึนามิน่าจะเล่น VX นี่แหละส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เป็นหลักสิใช้คำนี้แล้วกันนะ เล่น VX เอาไว้ยิงยานเกราะนะฮะ ส่วนตรงนี้ยังไงล่ะครับเนี่ยนาตาชามาแล้วนะฮะ unit คอมมานโดของฝั่งโซเวียตนะครับผมอุปกรณ์นำร่องสำหรับการยิงไกลนะส่งผู้ควบคุมยานพาหนะของศัตรูออกไปให้หมด กองทหารราบอาจเอาพาหนะพวกนั้นกลับมาใช้ได้เอาง่ายก็คือยิงคนขับนั่นแหละ ยิงคนขับยานพาหนะภาคพื้นนะได้แค่ภาคพื้นนะภาคอากาศไม่ได้นะถ้ายิงภาคอากาศได้เนี่ยก็จะโกงเกินไปนะฮะ จังหวะนี้สีเหลือง drop สารพิษลงมานะครับรถเก็บแร่ก็ไม่มี ตรงนี้นาตาชาว่ายังไงไม่เข้ามาอาจถอยออกก่อนอุ้ยมีเครื่องบินมิกแล้วด้วยนะฮะ เอามาเคาน์เตอร์ตัวเทงูกับ VX นะฮะ พูดถึงแล้วอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่นะฮะโอ้โหกองทัพอากาศ อย่างแน่นหนาแต่ก็ไม่น่าจะสู้ไหวนะฮะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินเท่าจากบ้านนี่คือพังเลยนะโอ้โห Wave Force Artillery รถถังปืนใหญ่พลังคลื่นผมว่าจังหวะนี้น่าจะยังไม่จำเป็นนะฮะ ถ้าจะจำเป็นนี่คือเอามายิง unit ที่แบบสำคัญสำคัญนะอย่างเช่นนาตาชานะ จังหวะนี้ยังไงครับมิกร่วงตูมเรียบร้อยนะ โอ้โหแล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองถอยทับก่อนนะครับเจอ Wave Force สู้ไม่ไหวแล้วฮะ ก็น่าจะไม่ไหวนะครับ อพอคาลิปส์ มีอยู่นะแล้วตอนนี้ฝั่งสีเหลืองสร้างม่านเหล็กแล้วนะคุณโยลาวอตลี่นะฮะ ม่านเหล็กยังคงตามมาในเกมภาค3นะครับผม เป็นอะไรนะ super weapon ของฝั่งโซเวียตนะฮะตรงนี้ยังไงครับผม นาตาชาเอาตายไปแล้วฮะนาตาชาไม่นะ <laughs> โอ้โห บึมไปแล้วVX แปลงร่างบินขึ้นฟ้ายิงโบฟร็อกแตกนะฮะ เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ยังไงฮะอาวุธต่อต้านอากาศยานอยู่ไหนครับเหลือมิกอยู่2ลำนะจังหวะนี้ เทงูยิงสู้กับมิกมิกไม่สนเทงูนะครับจะไปยิง VX ให้ได้นะครับผมยังไงครับได้ไปแล้วนะโอ้โห ขาบ้านเลยนะโอ้โหจังหวะนี้แตกกลางอากาศไปด้วยนะ สรุปลงพื้นหนีตายมาได้3ตัวนะฮะ <laughs> จังหวะนี้เอ้าเลเวฟอสยิงเอ้าเดี๋ยวนะเวฟอส ถูกขโมยไปนะฮะโอ้โหตกเป็นของสีเหลืองนะเมื่อกี้ แสดงว่าก่อนที่นาตาชาจะตายเมื่อกี้เนี่ยจังหวะคลุกวงในนี่คือนาตาชายิงคนขับเวฟอสนะฮะ ไอรถถังปืนใหญ่พลังคลื่นเนี่ย แล้วฝั่งสีเหลืองก็เอาทหารเข้าไปขับทุยเอาทหารเข้าไปขับ ลิ้นพันกันนิดหน่อยนะขออภัยนะครับท่านผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะฮะ <coughs> โอเคกลับมาแล้ว ไม่ต้องไปดื่มไกลหรอกนะฮะผมตั้งขวดน้ำไว้ข้างๆ โต๊ะคอมนี่แหละนะ <laughs> อ่ะ จังหวะนี้นะครับฝั่งสีเหลือง มีนาตาชาออกมาคนใหม่แล้วนะ เรียกได้ว่าร่างโคลนปะ <laughs> น่าจะใช่นะอ่ะเครื่องปฏิกรณ์มาเพิ่มเติมโอเคตรงนี้ม่านเหล็กผมว่าม่านเหล็กนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะเป็น super weapon ที่ น่ากลัวนั่นแหละนะฮะ โดยเฉพาะถ้าใช้กับตัว Apocalypse นะฮะ ซึ่งใช้แน่ๆนะครับ และตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็ ยังไงฮะ VX 3 ตัวอยู่บนพื้นซะด้วยนะครับผม แล้วก็ Wave Force ยิง Bullfrog จริง Wave Force นี่น่าจะส่งไปยิง Apocalypse นะฮะMCV มากลางนะจุดนี้ถ้ากลางตรงนี้นี่ขยายฐานลงน้ำแน่นอนฮะ ถ้าไม่ใช่โรงเก็บแร่ก็น่าจะเป็นท่าเรือโอเคท่าเรือจริงๆด้วยนะมาแล้วนะครับกำลังมานะสนามนาวีนะ เรามี Battle Lab ด้วยนะครับผมเราจะได้พบกับเรือ Dreadnought แน่ๆนะ Dreadnought ที่เป็น เรือธงของกองทัพโซเวียตเลยก็ว่าได้นะเป็นเรือที่มาจากเกมภาค2นะภาคแรกไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็น โด่งดังมาจากภาค2นะภาค2นี่ยิงจรวด2ลูกนะแต่ว่าภาค3นี่จะยิงจรวด3ลูกนะ โอเคม่านเหล็กพร้อมใช้งานแล้วนะจังหวะนี้ แล้วยังไงครับ มาแล้วนะครับโอ้โหใช้กับ Hammer 3คัน Apocalypse 1นะฮะแล้วก็โดน MCV ด้วยเนี่ยถือว่าปลอดภัยอยู่นะแต่ใช้กับทหารราบไม่ได้นะ ตรงนี้มีคิงโอนิมาด้วยนะฮะราชายักษ์นะครับอุตส่าห์สร้างขึ้นมานึกว่าจะได้ใช้นะครับโอ้โห ต้องถอยก่อนนะจังหวะนี้แล้วนาตาชายังอยู่ไหมเนี่ย นาตาชาไม่เห็นนะฮะ จังหวะนี้อ้าว VX โดนลากไปปั่นโอเคแตกแล้วนะด้วยฝีมือของ Twin Blade นะ จังหวะนี้นะครับ Twin Blade ไล่ยิงราชายักษ์ นะตามสูตรแล้วตรงนี้มีอะไรเข้ามา สวนไหมมีเทงูอยู่นะลำหนึ่งนะ เลือดแดงแล้วนะแต่ว่า regen เลือดได้นะครับเพราะว่าติดยศดาวแล้วนะ unit ที่ได้ยศดาวเนี่ยก็จะ regen เลือดได้นะก็จะเหมือนกับเกม3เดี๋ยวเหมือนกับ unit 3บ้างในเกมภาค2นะ วินาตาชามาอีกแล้วนะฮะ ตรงนี้ Apocalypse สลับไปใช้ฉมวกแม่เหล็กนะเนี่ย ตรงนี้ปืนหลักเปลี่ยนไปเป็นปืนใหญ่คู่125มมโอ้โห125มม Heat อันนี้คือชื่อปืนใช่ไหม Heat เป็นปืน Heat ขนาด125มิลลิเมตรซึ่งสามารถทำลายล้างเกราะทุกชนิดที่ใช้กันอยู่ได้แต่ยิงเข้าทหารราบได้น้อยมากนะ drop สารพิษลงมาแล้วนะฮะ Desolator Strike นะครับแล้วจังหวะนี้อันนี้อะไรเนี่ย อะไรพังเอ่ยอุ๊ย Dreadnought พังเหรอฮะ เจอเรือโชกุนโอ้โห นานๆทีจะได้เห็นนะเรือโชกุนเนี่ยเรือประจันบานโชกุนนะกับซีวิงนะ ไม่ค่อยได้เห็นนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเหลืองเข้ามาณจุดนี้นะมีนาตาชาเข้ามานาตาชาต้องยิงคนขับยิงไม่ได้เรียบร้อยครับ เจอเวฟฟอสยิงสกัดไปก่อนนะจังหวะนี้ ตายไปแล้วนะตรงนี้ถ้าเรือหายโดนยิงถล่มไปเรียบร้อยนะแล้วยังไงครับ โชกุนจะตามไปยิงอะไรอยู่บนบกไหมน่าจะยิงถึงอยู่นะ ยิงอพอคาลิปส์ <laughs> แล้วตรงนี้ครับ Twin Blade อ้อมมายิงณจุดนี้นะฝั่งสีน้ำเงินยังดีนะครับมีซีวิงไว้คอยขัดขวางอยู่นะแต่ว่า ขัดขวางไม่ทันนะฮะรถกับแร่บึ้มไปแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินต้องกดสร้างใหม่แล้วตังค์หมดด้วยนะจังหวะนี้ โอ้โหสีเหลืองมาอย่างนี้เลยครับ drop ดาวเทียมใส่เวฟฟอร์แตก2คันพร้อมกันเลยนะเป็นภาพที่บาดตาบาดใจสุดๆเลยนะ แต่ตรงนี้ Twin Blade ร่วงไปหมดแล้วนะ แล้ว Sea Wing เนี่ยจะสลับโหมดไปเป็น Sky Wing ไม่ได้นะ ถ้าไม่งั้นนี่โดน Bullfrog สอยนะครับผม ลอยสู่ท้องฟ้า ชื่อ skill แล้วตรงนี้ยังไงครับโชกุนโดนดูดมานะแล้วก็ <laughs> พอคลิปเดี๋ยว มาอยู่ตรงหน้าผาอย่างนี้เลยนะฮะแล้วโชกุนมันไม่ยิงเหรออ๋อยิงไม่ได้นะถ้าโดนดูดอยู่ แต่ว่ามันจะปั่นได้เหรอครับมันปั่นไม่ได้ดิ โชกุนอยู่ตรงนี้โอ้โหแต่ว่าขึ้นบกปุ๊บแตกปั๊บเลยนะ อ๋อสามารถดึงเรือให้ขึ้นบกอย่างนี้ได้นะ แล้วพอขึ้นบกมันก็จะพังเอาแบบนี้เลยนะฮะ mechanic เกมนะอันนี้ไม่น่าจะเรียกว่า bug นะฮะ น่าจะเรียกว่า feature ของเกมเลยมากกว่านะฮะ <coughs> ประเด็นคือโชกุนมันไม่ใช่ unit สะเทินน้ำสะเทินบกไง ถ้าขึ้นบนบกก็พังนะอย่างที่เห็นไปแล้วตรงนี้ไงครับเทงูอุ้ยเกือบพังนะ ตรงนี้สีน้ำเงินสวนด้วย VX ฝั่งสีเหลืองถอยทับก่อนนะครับตรงนี้ม่านเหล็กพร้อมใช้งานอีกรอบนึงแล้วนะฮะ แล้วยังไงครับฝั่งสีเหลือง เล่น Twin Blade เรื่อยๆนะเมืองแร่ตรงนี้ก็กำลังจะหมดนะฮะมีสนามนาวีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะฮะ เปิดอาคูล่ามาแล้วนะแต่ก็ไม่แน่นะลำต่อไปอาจจะเป็นเรดนอตก็ได้นะ นาตาชาออกมาใหม่นะครับคนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้น่าจะคนที่5แล้วมั้งนะ เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากนะฮะว่ายน้ำมือเดียวนะอีกมือนึงนี่คือถือปืนนะ ว่าแต่ปืนนี่ได้บอกไหมอ๋อไม่ได้บอกนะ น่าจะเป็น ไม่น่าใช่ นึกว่าเป็น SVD Dragunov ไม่น่าใช่เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาอีกทีนึงแล้วกันนะ <laughs> ว่าโมเดลปืนนี่มันเป็นโมเดลไหนนะ แต่ยังไงก็ตามนะตอนนี้ฝั่งสีเหลืองส่ง VX ไม่ใช่ส่งTwin Blade กับมิกเข้ามาอีกแล้วนะยิงรถกับแรบึมไปแล้วนะครับส่วนตรงนี้ว่ายังไงครับ VX ออกมาเดี๋ยวมันก็โดนยิงนะเดี๋ยวมันก็พังนะ ตรงนี้ Twin Blade กระหน่ำยิงเข้าไปได้อยู่นะฮะจังหวะนี้บินขึ้นฟ้าเรียบร้อยครับมิกมาเก็บงานสิฮะ บินออกมาณจุดนี้ทำไมครับผมโอ้โห เสียจังหวะเลยนะ อาคูล่า2ลำอ๋อเป็นอาคูล่านึกว่าเปิดเรดนอตมานะ ตรงนี้นาตาชา ยังอยู่นะจังหวะนี้โอ้โหซีวิงกระหน่ำยิงเข้าไปที่ Twin Blade นะฮะจุกหลบลูกกระสุนนิดหน่อยนะแตกไปอีกหนึ่งลำนะครับกลางอากาศเลยนะตรงนี้ ขึ้นบกมาแล้วเจอเทงูไล่ยิงสิครับลักษณะนี้ แล้วเทงูใช้หุ่นยนต์ดูดซับ damage ด้วยนะ Hover Drone นะ แต่ตรงนี้ยังไงครับอาคูล่า ล้ออ้อมมายิงนะฮะ <laughs> โอ้โหเอาแบบนี้เลยนะครับ แตกแน่ๆจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินยังไงครับเนี่ย ฮะ Sleep อะไรนะ Sleeper Ambush เปล่า spawn Tank Buster ออกมานะจากพื้น 5 <laughs> คนนะครับ จังหวะนี้โดนเหยียบมาเลยนะครับทำอะไรไม่ได้นะ อย่าบอกนะว่าจะ spawn Tank Buster ออกมาจะยิงม่านเหล็ก ยิงไม่ได้อยู่แล้วนะ damage ไม่พอนะ <laughs> damage ไม่พอแล้วกองทัพเต็มบ้านอยู่อย่างนี้นะ ฝั่งสีน้ำเงินเขาน่าจะไม่เห็นนะเมื่อกี้แล้วตรงนี้ไงครับเทงูเกือบพังนะ ตรงนี้ VX ต้องลงพื้นแล้วครับสอยมิกร่วงไหมมิกไม่ร่วงแต่เป็น Twin Blade นะครับที่ร่วงแทนนะครับกระจุยกระจายนะ ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองใช้ม่านเหล็กไปกับอะไรครับเมื่อกี้ไม่ทันได้ดู นะฮะ แต่ที่แน่ๆนะฝั่งสีเหลืองนี่เรียกได้ว่า พลิกกลับมาได้เปรียบฮะณจุดนี้นะแต่ว่ามิกนี่คือร่วงไปแล้วนะอีกลำหนึ่งนะ โอ้โหแล้วก็มีอีกลำหนึ่งตามมาเป็น Twin Blade นะ <coughs> รู้สึกว่าเกมนี้นี่เขาจะสูญเสียอากาศยานไปเยอะมากเลยนะ <laughs> ทั้งสองท่านเลยนะ อ้าวอยู่ใน tier 3มาอีกครั้งหนึ่งนะ Wave Force Artillery นะฮะหรือที่ภาษาไทยใช้คำว่ารถถังปืนใหญ่พลังคลื่นนะ กับราชายักษ์นะฮะ King Oni ทำไม King Oni ถึงมีคำแปล King Oni King ก็เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม Oni เป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่ายักษ์ แต่ว่า unit บางตัวก็ไม่แปลนะ ไม่แปลไม่ทับศัพท์ด้วยนะ แต่ยังไงก็ตามนะ จังหวะนี้ฝั่งสีเหลืองยังไม่ เข้าปะทะนะฮะรอให้สีน้ำเงินเข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับ พยายามยื้อเวลาให้ม่านเหล็กใช้งานได้นะดูทรงแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย Desolator Airstrike นะครับผม drop สารพิษลงมาฝั่งสีน้ำเงินต้องดึงรถเก็บแร่หนีตายออกมาก่อนนะ มีคิงโอนี้อีกตัวหนึ่งออกมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับนาตาชาคนใหม่ออกมาอีกแล้วนะฮะจังหวะนี้ ม่านเหล็กเหลือเวลาอีก12 11วิ10วินะครับผม จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินยังไงครับถอยทัพมาตั้งหลักก่อนนะฮะ <coughs> จังหวะนี้อ่ะยิงไปนิดหน่อยม่านเหล็กใส่เต็มๆเลยนะเอ้ยแต่ทำไมใส่นาตาชาแล้วไม่ตายอ่ะ หรือว่า unit คอมมานโดมันเป็นอมตะเหรอฮะน่าจะใช่ละมั้งนะ โอ้โหฝั่งสีน้ำเงินสู้ไม่ไหวแล้วนะครับเจอม่านเหล็กเข้าไปอย่างขนาดนี้ น่าจะเอาไว้ใช้ ฉากแบบตะลุมบอลกันนะฮะ <laughs> ตรงนี้อ่ะ ให้นาตาชายิงคนขับแล้วก็เอา Hammer ดูดนะคันไหนได้ไปวะ คันไหนได้อะ ฮะคันไหนได้ดูไม่ออก โอเค ช่างมันแล้วกันนะ จังหวะนี้เดี๋ยวก็ดูออกเองนะ แต่ว่าที่แน่ๆนะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินต้องเล่นเกมตั้งรับแล้วนะฮะ สีเหลือง drop ดาวเทียมลงมาแล้วสีน้ำเงินคุณดึงกองทัพหนีสิครับ อย่างนั้นนะฮะ ทำไม drop ลงมาช้าจัง โอเค ถ้าช้าขนาดนี้ไม่น่าจะใช่ดาวเทียมนะฮะ สถานีอวกาศแน่นอนครับผมมาแล้วนะฮะ โอ้โห ตูมนะฮะ เศษส่วนชิ้นส่วนกระจุยกระจายนะครับผม โอ้โห ดีนะที่ฝั่งสีน้ำเงินเขาดึง unit ออกได้ทันนะ <laughs> แล้วตรงนี้ไงเนี่ย อาคูล่าเจอกับซีวิง แล้วซีวิงมันโจมตีอาคูล่าไม่ได้นะ แต่อาคูล่านี่สามารถโจมตีซีวิงได้นะ แล้วทำอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ <laughs> วิ่งไปวนมาแล้วตรงนี้ spawn ตัว Tank Buster ออกมาอีกแล้วนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน เอามายิงม่านเหล็กนะฮะ ยังดีนะที่สีเหลืองเขามี Twin Blade ไว้กันบ้านอยู่นะ เรียบร้อย นะครับผมจังหวะนี้ แล้วตรงนี้ว่าอย่างไรยิงอะไรเอ่ย balloon bomb โอ้โห จะเอาให้ได้นะฝั่งสีน้ำเงิน ระเบิดบอลลูนนะ drop ใส่ม่านเหล็กอย่างนี้เลยนะครับผม ตุมตามตุมตามแต่ damage ก็ไม่พอที่จะพังได้นะ คือ damage มันก็เยอะอยู่นะไอตัวระเบิดบอลลูนนะแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ จังหวะนี้เอาคิงโอนี้แตกหนึ่งนะ เรียบร้อยแล้วนาตาชายังไงครับ อยู่แนวหลังนะ เอาไว้แนวหลังก็ดีนะ จังหวะนี้อุ้ยมี Tesla Trooper มาด้วยนะ Tesla Trooper นี่ skill ของ Tesla Trooper ก็คือ ทำให้ unit ยานเกราะรอบๆนี่ stun นะ แต่ว่าโดน deny ไปแล้วเรียบร้อยไม่ได้ใช้งานแล้วนะ Apocalypse ยังไงครับ ถูกยิงพังนะ เรียบร้อยครับ พูดยังไม่ทันขาดคำ เอ้าไปแล้วนะฝั่งสีเหลือง โอ้โห เกมพลิกนะฮะ เหมือนสีเหลืองจะชนะนะครับเมื่อกี้ แต่ว่ากองทัพนี่คือร่อยหรอแตกพ่ายเรียบร้อยนะ ดูทรงแล้วทรัพยากรก็น่าจะไม่เหลือด้วยนะ ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของ คุณ อะไรนะ Super Power ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ฝั่งสีน้ำเงินชนะไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมดาวมันไปขึ้นฝั่งสีเหลืองล่ะ น่าจะ bug นะฮะ เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะฮะ Super Power ฝั่งสีน้ำเงินชนะนะฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ